สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับวันนี้เอกสรวิศทำเลทอง Channel นะครับซื้อขายบ้านและที่ดินราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงครับผมวันนี้มานำเสนอที่ดินโฉนด2แปลงติดกันนะครับตัวนี้เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับแล้วก็มีไฟฟ้าน้ำประปาก็เนี่ยครับ อยู่ขยายมาประมาณต้นเดียวก็ถึงครับตรงนี้เป็นของเขตเทศบาลจอมพลครับเข้าออกได้3ช่องทางนะครับตรงนี้ก็เป็นถนนทางหลวง ชนบทนะครับเส้น 4029 นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเขตเทศบาลจอมพลครับเนื้อที่ก็ 11 ไร่นะครับ 11 ไร่ 3 งาน 46 ตารางวานะครับถ้าซื้อยกแปลงนะครับ ขายในราคา 330,000 บาทต่อไร่นะครับ ถ้าซื้อแบ่ง 5 ไร่ก็อยู่ที่ไร่ละ 350,000 นะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราไปชม ภาพมุมสูงประกอบกันนะครับความกว้างยาว ครับผมแนวเขตก็เริ่มจากแนวที่เนี่ยครับปลูกต้นมันนะครับตรงนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เขตเทศบาลจอมพลซื้อได้ครับผมราคานี้แล้วก็เป็นถนนลาดยาง ผ่านหน้าแปลงด้วยครับผมตรงนี้ก็เข้าออกได้3ช่องทางเลยเดินทางสะดวกสบายครับห่างจากตัวอำเภอจอมบึงก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลครับ หน้าแปลงที่ดินก็เรียกว่าค่อนข้างเสมอถนนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมทาง ถนนด้านกลางนะครับตอนนี้เปิดเป็นถนน เส้นกลางไว้ก็เป็นถนนสาธารณะเข้าไปนะครับสุดท้ายที่ แปลงนี้ท้ายที่จะมีสระน้ำอยู่ลูกหนึ่งครับตอนนี้ก็มีน้ำอยู่ครับผม ก็เก็บน้ำอยู่ครับ ที่ดินตรงนี้ก็เป็นที่ดินร่วนปนทรายนะครับ ก็ถ่ายเทน้ำได้ดี ถ้าท่านใดที่มองหานะครับ ที่ไว้ ปลูกบ้านหรือว่าพักผ่อน ยามเกษียณหรือว่าจะปลูกเป็นสวนเกษตรผสมผสานหรือว่าจะซื้อไว้ซื้อเก็บไว้ เก็งกำไรได้นะครับ ตรงนี้ เพราะเขตเทศบาลจอมพลตอนนี้ที่ราคานี้เรียกว่าหายากแล้วครับ ราคาจับต้องได้ครับ ถ้าซื้อยกแปลงก็ 11 ไร่ 3 งาน 46 ตารางวา ก็ในราคาไร่ละ 330,000 บาทนะครับ ถ้าแบ่งซื้อขั้นต่ำก็ 5 ไร่ก็อยู่ที่ ไร่ละ 350,000 ครับผมพร้อมโอนให้นะครับ ตรงนี้ก็เหมาะนะครับ ถ้าท่านใดที่มองหาที่ราคาไม่สูงนะครับ ก็ต้องมาที่ดิน ตำบลจอมบึงนะครับ ตรงนี้เขตที่ตั้งตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับผม แล้วก็เป็นเขตเทศบาลจอมพลด้วยเข้าออกได้ 3 ช่องทาง ติดถนนลาดยางครับ แล้วก็เดินทางสะดวกสบายครับห่างจากถนนทางหลวง 4029 นะครับ เข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ 500 เมตรครับผม แล้วก็ เข้าถนนอีกเส้นก็อยู่ที่ประมาณ 800 เมตร แล้วก็ทางด้าน เส้นบ้านหนองมะค่าเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ 1 กิโลครับผมนะครับ ตรงนี้เป็น ถนนเส้นทางที่เราเปิดไว้นะครับ กลางที่นะครับ ก็คือแยกโซนฝั่งนู้นก็อยู่ที่6 ไร่นะครับ 6 ไร่ 2 งาน 54.8 ตารางวานะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ไร่เศษๆนะครับ ถ้าซื้อยกแปลงก็เป็น 11 ไร่ 3 งาน 46 ตารางวานะครับ ก็สนใจก็ติดต่อกันมานะครับ ผมเอกสรวิศที่เบอร์โทรศัพท์ 061-623-9096 นะครับ ID Line ก็ @FC นะครับ ตามด้วยเบอร์โทร 061-623-9096 นะครับ ตัวนี้ก็เดินทางสะดวกสบายครับ ห่างจากตัวอำเภอจอมบึงก็อยู่ที่ 3 กิโลนะครับ แล้วก็มหาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับ แล้วก็ตลาดสดจอมบึงอยู่ที่ 3 กิโลเช่นเดียวกัน แล้วก็ห่างจากปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ปั๊มพีทีปั๊มบางจากก็อยู่ที่ประมาณ 3 กิโลครับ ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับถ้ำจอมพลนะครับ สวนลูกชาติจอมบึงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลครับ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะครับ แล้วก็ถนนเพชรเกษมก็อยู่ที่ประมาณ 33 กิโลครับ ท่านใดที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครจุดเริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ 102 กิโลครับผม ก็ฝากที่ดิน แปลงนี้ไว้ด้วยกันครับ กับที่ดินโฉนดครุฑแดงน.ส.4 จนะครับ 2โฉนดนะครับ เรียกว่าซื้อได้ยกแปลงได้เลยครับผมถ้าท่านใดมีกำลังซื้อนะครับ ก็ยกแปลงไปเลย แต่ถ้า กำลังไม่พอก็แบ่งซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ไร่ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกันครับกับที่ดิน อำเภอจอมบึงนะครับ เอกสรวิศก็มีบริการต่างๆ มากมายนะครับ มีบริการขุดบ่อถมที่สร้างบ้านนะครับ ปลูกป่าจัดสวนแล้วก็บริการอื่นๆนะครับ หลังการขายนะครับ ก็เป็นกันเองครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกัน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ มีที่สวยๆมากมายวันนี้ต้องไปก่อนละครับ สวัสดีครับ